แต่ตัวนี้โดนฉลุของสมควรเหมือนกันแล้วพีวันตัวนี้ก่อนที่น็อกสเต้ไปได้แล้วปิดงานไปเลยแล้วหันไปเก็บแล้วหน้าของเมซี่คิวทูครับ
ใช่แล้ว4-2ยังคงน็อกได้อยู่ด้านบนแล้วต้องโอดสโมกกันมาก่อนโดนยิงกดไปทางด้านของเซอร์คัสอยู่เหมือนกันตื้อๆนะ
เหมือนเลเตอร์นะ
ครับผมแล้วตอนนี้ยังไงเรเยสยิงน็อกด้านของตีกอช็อกเกอร์บอยมาได้แล้วพยายามจะซ้ำเก็บงานอยู่แล้วเรียบร้อยกับมาสเตอร์ซ้ำเก็บเรียบร้อยติดคิวของเซอร์คัสที่สปอร์ตแล้วขอต่อมาคันที่ต่อเมาฟอยเลือดเหลือน้อยนี่แล้วมาทีมเนินด้านหน้านี้กำมาเป็นแกรเนของมาสเตอร์ ลูกนี้
อุ้ย
บายบายฮะโบเลตอีสปอร์ตจะเกมไปอันดับที่6ครับ
ปวดครับ
ใช่แล้วฟูเฟกไปน้องหลังจูเนี่ยแบงค์มาได้ก่อนแล้วตรงนี้ยังไงเรเยสเคาะเขามาทีมแล้วครับอยากจะเอาคืนจัดๆนะโบเรตอีสปอร์ตแล้วโดนยิงมาจะเป็นลูบี้น้องดาวมิสเตอร์ออยไปได้ก่อนแล้วลูบี้ตรงนี้ไหลยาวๆแล้วสเปซสวนกลับไปไม่มี damage ติดไปแล้วมาฟอยไปคนละมาสเตอร์ไปแล้วอาคมตีที่อยู่เยอะกันแล้วได้มาตรงนี้เป็นมาฟอยแล้วเราเรเยสไปแล้วมาสเตอร์เก็บงานแล้วอาคมตีมาแล้ว2คน2-1ตรงนี้ยังไงมาฟอยเก็บงานเรเยสเอาไปก่อนแล้วแกลนเอของมาสเตอร์ลูกนี้เติบไปให้
ปวดครับ
ใช่แล้วฟูเฟกไปน้องหลังจูเนี่ยแบงค์มาได้ก่อนแล้วตรงนี้ยังไงเรเยสเคาะเขามาทีมแล้วครับอยากจะเอาคืนจัดๆนะโบเรตอีสปอร์ตแล้วโดนยิงมาจะเป็นลูบี้น้องดาวมิสเตอร์ออยไปได้ก่อนแล้วลูบี้ตรงนี้ไหลยาวๆแล้วสเปซสวนกลับไปไม่มี damage ติดไปแล้วมาฟอยไปคนละมาสเตอร์ไปแล้วอาคมตีที่อยู่เยอะกันแล้วได้มาตรงนี้เป็นมาฟอยแล้วเราเรเยสไปแล้วมาสเตอร์เก็บงานแล้วอาคมตีมาแล้ว2คน2-1ตรงนี้ยังไงมาฟอยเก็บงานเรเยสเอาไปก่อนแล้วแกลนเอของมาสเตอร์ลูกนี้เติบไปให้ ทีมมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับปลามแกนเนตลูกนี้ส่งให้2ลูก โอ้โหมันแตกก่อนนะคุณผู้ชมครับพยายามสเปรย์ใส่แล้วเป็นแกลนเนตของปฐมพงษ์ทีเอสน้องดาวทันเดอร์โอ้โหเรื่องแกลนเนตไว้ใจเขตนะคุณผู้ชม
โอ้มินขึ้นมาเล่นทางด้านวันนี้พยายามมองหาอยู่แล้วเห็นครับผมในด้านซ้ายตรงนี้ยังไงแล้ววูซี่มันต้องน้องปื้มได้แล้วเป็นลิชมอนนะครับน็อกทางด้านของโคมินมาแล้วโคมินโอ้ เทสวนกลับไปตายทันทีแล้วฟันธนับน็อกไปไปที่เรียบร้อยแล้วเฮอร์ลิชมอนเนี่ยวิ่งมาทางด้านของนี้ปิดการทางด้านของโคมินไปแล้วน้องปื้มเราเก็บงานเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ มาทางด้านของไอโซเมอร์เองอุ้ยแล้วหันไปเห็นจ้าเอครับผม แล้วฟอเรสเดินมาต่อแล้วมาตรงนี้สเปรย์ไปได้เป็นครึ่งหลอดแล้วเรียบร้อยเป็นฟินเลนแล้วปิดงานไอโซเมอร์ไปชัยวัฒน์ที่ฟอร์ดเกมแบบอันดับที่9ครับ
ผู้ชมครับ
เอาแล้วทางวัตทีเอชไปน็อกทางด้านของบอสได้แล้วไมตี้ไปน็อกทางด้านของเออร์ซ่ามาตะลุยมาแล้วริวบอสปิดทางด้านของเออร์ซ่าไปแล้วเจคอบ ไปน็อกเอสคูลูเซียและทางนั้นโดนไปน็อกริวบอสมาแล้วเจนอลเกมมิ่งส่งกระสุนลูกนี้น็อกธนวัฒน์ทีเอชไปครับ
ใช่แล้วตรงนี้ต้องโปะสโมกกันมาก่อนสำหรับเจคอบป๊อปไปดูครับน่าจะชุบกันได้มีปัญหาอะไรสำหรับ MiTH ครับ
บูโซนมันแรงเหลือเกินแล้วขับรถมาโดนเคาะมากระโดดลงรถมาก่อนแบบนี้โอ้โหแล้วเสีย
เรียบ
timing กันไปเรียบร้อยกับ MiTH Academy จะเกมไปเป็นอันดับที่13ธนวัฒน์ทีเอชไปน้องธนาของวาร์ดได้ครับ ครับด้านไกลพอสมควรด้านของดายคาร์บอนก็เข้ามาแจมด้วยเช่นกันครับ
แล้วจีเกตเลือดมันเหลือน้อยเหลือเกินทั้งไฟทั้งอะไรใส่ให้หมดตรงนี้แล้วเหมือนลูกสุดท้ายจะโดนนะคุณผู้ชมครับไฟเผามาคนไฟบินนะเป็นตัวเหมือนตัวของเจมครับเก็บงานดิสมอสเที่เก็บอันดับที่5แล้วมาตรงนี้ยิงก่อนแล้วเป็นมาสเตอร์ยิงกดด้านหลังของทิกเกอร์มาครับ กูได้ครับว่ายังคงเข้าวงไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกว่า เหมือนจะเคลื่อนที่กันเข้ามาครบแล้วนะทางด้านของรายคาร์บอนครับ
ได้อยู่ที่ขอบวงนะแล้วที่วงเบรกขึ้นไปเซอร์คัสอีสปอร์ตคุณผู้ชมโอ้โหตาหวานจะจัดแบบนี้
อืม สายพานกันเลยทีเดียว
ใช่ครับแล้วนี่ลำบากที่สุดแล้วครับสำหรับไดคาร์บอนแล้วเหลือ3คนแล้วด้วยยัดด้านหน้าเป็นด้านของสอนสมพงษ์ โอ้แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีแกดเจิตเยอะพอสมควรนี่อาจจะสู้ได้นะแต่ต้องระวังให้ดีเลยครับทางด้านของเซตที่ฉีกเล่นทางด้านซ้ายมือครับ เริ่ม set smoke
แต่ก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ทางด้านของสอสมพงษ์ก็ขึ้นสูงมากเกินไปไม่ได้ครับ มีเซอร์คัสดูไว้ให้อยู่นะตรงนี้ 20 นาทีครับผู้โซนจะเริ่มบีบครับ
ใช่ครับเราเริ่ม set smoke กันไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ รอยคาร์บอนนะแล้วจะทำไมครับพยายามยิงกดใส่ทางด้านของเซอร์คาร์อยู่แล้วบักหนึ่งเคลื่อนตัวด้วยรถ เคลื่อนตัวด้วยรถมาแล้วโดนยิงมาแล้วทิกเกอร์โดนเขาสวนกลับมาเหมือนกันแล้วนงเดินตรงนี้มาบักหนึ่งแล้วเปลี่ยนมาเป็นเลดดอทแล้วเป็นทางของมิสเตอร์ออยน้องเอารันนี่ลิเจนไปเหลือคุณตายครับแล้วจะทำไมแล้วแฟดออกไปก่อนหนึ่งลูกแล้วตามมาด้วยโมโรตอฟ ไม่มีใครฮะหน้านี้ครับ
ไปต้องบอกว่านึกว่าเขาอยู่ในสโมกนะตรงนี้ครับผม
แล้วเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาไม่เห็นแล้วแบบนี้มาเห็นแล้วแล้วเปไปเฮ้ยอะไรวะหน้าบักหนึ่งแล้วโดนแชร์แล้วทิกเกอร์สวนกลับมาคุณผู้ชมแล้วเปลี่ยนเป็นเลดดอทดีกว่าตรงนี้มันไม่ถนัดแล้วเป็นท็อปโปรท็อปเอาไปดักทางไว้ก่อนนะ
ต้องบอกว่าสโคปไปผิดทางตรงนี้เออร์เลอร์เพลย์ทางด้านของบักหนึ่งครับและโดนแฟลตมาด้วยทางด้านของบักหนึ่งครับผม
ใช่แล้วเป็นทางด้านของเซตเป็นทางด้านของตีโอมาทิกเกอร์แล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นเซตตรงนี้ปิดงานต่อตรงนี้ปิดงานไดคาร์บอนนะเอาจากเกมไปแบบนี้ ขึ้นโลโก้มาให้พูดตรงนี้แล้วโพมินไปแล้วมิสเตอร์ออยมาได้แล้วเขา reset กันขึ้นมาตรงนี้ยังไงเราเรียบร้อยครับเป็นโอลิมปัสปิดงานโพมินไปแล้วจะทำไมเกมอันดับที่3 3-3ตรงนี้
3-3แบบนี้จริง
ครับผมก็เป็น4-4นะแล้วนี่ครับเตอร์คาริสปอร์ตครับได้ไปแล้ว14 kill คุณผู้ชมวันนี้เดือดดาลเหลือเกิน
อ๋อแล้วนี่ครับเซตไปเปิดน็อกทางด้านของโอลิมปัสได้ก่อนครับแต่ว่ามีสโมกบังอยู่แบบนี้น่าจะไม่โดนปิดงานในเร็วๆนี้ครับแต่เพื่อนร่วมทีมจะปล่อยหรือเปล่าครับ
แล้วทิกเกอร์วิ่งออกขวามาแบบต่อเนื่องแบบนี้ยังไงค่อยๆตะล่อมตะล่อมเข้ามาแล้ว9 kill เหมือนกันของสอสมพงษ์ครับ และพยายามวิ่งมาอยู่แล้วตรงนี้มันเป็นแอ่งแล้วเคาะเคาะเคาะไปไม่มี damage ครับคุณผู้ชม
บอกว่าเคาะเลยหัวทุกเม็ดเลยทางด้านของติ๊กเกอร์ครับผมและนี่ครับเข้ามาตีโอบล้อมทางด้านของเซอร์คัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสอสมพงษ์อีสปอร์ตครับ
ใช่ครับแล้วเนี่ยเกรฟเนี่ยน่าเสียดายนะโอ้แล้วเกรฟไม่มีหมวกแล้วครับต้องบอกว่าทางด้านของสอสมพงษ์เนี่ย gadget ก็เริ่มจะหมดแล้วเหมือนกันแล้วติดคิวของสอสมพงษ์อีสปอร์ตครับ
ต้องบอกว่าใช้
3 ครับผม
แกดเจิตไปหมดแล้วนะทางด้านของสอสมพงษ์ครับ
ใช่ครับ3-2ตรงนี้ฮะแล้วตรงนี้มีแฟลชอยู่หนึ่งลูกยังไม่ตัดสินใจปาออกไปกลายเป็นว่าตอนนี้ตำแหน่งของเซอร์คัสค่อนข้างเสียเปรียบครับเพราะมันเป็นแอ่งเป็นเนินนะ
ใช่ครับ ได้เปรียบอย่างเดียวก็คือทางด้านของสอสมพงษ์ไม่มี gadget นะถ้ามี gadget แบบนี้บอกคำเดียวว่าโดนโถม
ลา แน่นอนแล้วตรงนี้สโคบมาเห็นอยู่เคาะไป3นัดไม่มี damage ติดไปเลยทิกเกอร์ ตัดสินใจถอยกันมาก่อนดีกว่าครับแล้วเสียงปืนเคาะจะต่อเนื่องเกรฟก็ยังไม่กล้าที่จะดันเข้าไปแต่ว่าบรูโซเทนที่8เริ่มบิดนะครับทางด้านของเซอร์คัสจำเป็นจะขยับมันนิดนึงนะ เพื่อเข้าสู่เฟสที่ 3 ครับ
ใช่ครับ ยังทำไว้อยู่นะสำหรับทางด้านของเกรฟครับผม
ใช่ครับแบบนี้ต้องบอกว่า ไม่ใจร้อนนะคุณผู้ชมครับ
แรกต้องเอาชัวร์จัดๆแล้วนี่ครับขึ้นมาแบบนี้ส่งกันไปคนละเม็ดแล้วทิกเกอร์น็อกมาสเตอร์ไปได้แล้วคนสุดท้ายทิกเกอร์โดนยิงส่งมาเรื่อยๆที่3แล้ววิ่งได้มาใส่เลยครับ และมองหาอยู่ตรงนี้ติดแฟดมาแล้วเหมือนจะเห็นแล้ววิ่งมาแอบตรงนี้ไม่รอดครับผมสอนสมพงษ์ปอดได้กินไก่ในเกมแรกไปได้เป็นที่12 คิวครับ
ผมจะบอกว่าเยอะจะจัดอยู่เหมือนกันนะต้องบอกว่าเป็นโชคดีด้วยนะที่วงเข้ามาเสิร์ฟในตอนสุดท้ายครับแล้วต้องบอกว่า position และการยืนของแกเนี่ย ต้องบอกว่าได้เปรียบจัดๆเหมือนกันครับ โอ้ตรงนี้ถ้าอยากจะกินไก่อะต่อสมพงษ์แล้วส่งเป็นแกรนเนี่ยของเซนแล้วเราเบซีคิวทูได้ก่อน1-1ครับคุณผู้ชมครับโดนยิงกดมาแล้วปุ้มไปพอดีตรงนี้ใส่ใจชูหรือเปล่าแล้วสเปรย์กดไว้สเปรย์กดไว้ก่อนใส่ใจวิ่งออกขวามาแบบนี้เนี่ยปล่อยแล้วเมจิคิวทูครับ
อ๋อ
ว่ายังไงดีฮะ
พยายามวิ่งมาปิดตำแหน่งครับผมและ reset กันแบบนี้แล้วเซตจะวิ่งมาทันหรือเปล่าแล้วมีแค่แฟดอยู่ตรงนี้แล้วป๊อปแฟดออกไปแล้วตรงนี้เขาต้องปล่อยครับผมรู้ว่าเขาเคลื่อนตัวมาแล้วครับ
และมาตรงนี้ยังไง จะปิดงานเมซีคิวทูก่อนหรือเปล่าสำหรับเซนแล้วยังไงตรงนี้กำแฟลตออกไปป๊อปออกไปก่อน1ลูกครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยแล้วเห็นหัวมาแล้วอ้าว โอ้โหทิ้งของดีเอาไว้ให้แล้วตรงนี้เซตปาออกไปก่อน1แล้วแฟลตปาคุณผู้ชมครับตรงนี้เก็บงานเอาเมซีคิวทูไปก่อนนะบอกเป็นสายเหรอฮะ
แล้ว one on one ตรงนี้ยังไงแล้วปอแฟดไปแล้วก็ต้องวิ่งถอยมาแล้วเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับโอ้โหต่อ S somphong esport 9 kill ครับ
โอ้โหและอีก35วินาทีครับ Blue Zone ในเฟสที่8จะเริ่มบีบครับผมและนี่ครับอารันพีพีเคลื่อนตัวกันเข้ามาใกล้แล้วสเปรย์มาตรงนี้อารันพีพีน็อกลาเต้ไปได้ครับเอาละคนสุดท้ายอเล็กโรบินสันครับ
โอ้โห โอ้แล้วเดินหน้าลุยกันมาต่อเลยแบบนี้จะเปใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับ Smackdow 10 kill ครับคุณผู้ชมครับมันจัดๆเลยฮะ